ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ตัวแทนเครือข่ายประชาชนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา โดยมีชาวบ้าน3ตำบลได้แก่ตำบลนาทับ ตำบลสะกอม และตำบลตลิ่งชันกว่า 30 คน ยื่นหนังสือถึงพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยมีนายรุ่งโรจน์และสุขผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเป็นตัวแทนในการรับมอบหนังสือนายจอมวันห้วยกล่าวว่าวันนี้เครือข่ายประชาชนมายื่นหนังสือเพื่อกำหนดอนาคตของตัวเองแสดงจุดยืนว่าการพัฒนาเป็นเรื่องที่ดีมีความสำคัญมากต่อชีวิตในปัจจุบันหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ที่ทำให้การว่างงานมีจำนวนมากขึ้นซึ่งทางกลุ่มเห็นว่าการพัฒนาให้มีความสมดุลกับการอนุรักษ์เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งและทุกฝ่ายต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างดีที่สุดนายจอมยังกล่าวอีกว่าหากการพัฒนาจัดทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่พี่น้องครอบครัวจะนะห่วงแหนตั้งเครือข่ายก็พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านการทำลายร่วมกับพี่น้องประชาชนทางเครือข่ายขอเรียกร้องให้ประชาชนองค์กรภาครัฐและเอกชนทุกส่วนร่วมกันประสานงานเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลในการทำงานร่วมกันก่อนที่จะเสนอข้อมูลต่างๆที่เป็นอคติหรือมีผลประโยชน์แอบแฝงในทุกๆด้าน